สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนแฮกเฟซนะครับ ขั้นแรกเราต้องกดเข้าไปที่เฟซก่อนนะครับ กดเข้าไปเลย รอไปสักแป๊บเดียว นี่ให้ทุกคนเลือก แต่ผมเลือกจากแฮกเฟซดีนะครับ แล้วก็ให้เรากดที่ 3 จุดนะครับ ที่ 3 จุดนี่ 3 จุด แล้วก็กดไป แล้วกดอีกครั้งนะครับ นี่นะครับ นี่ กดคัดลอกไป แล้วผมก็กดแล้วนะครับ แล้วก็มาที่นี้ มานี้ เขาก็กดเข้า YouTube มานะครับ แล้วก็พิมพ์ว่า แจกแอป ผิด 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 ลองใหม่ ลองใหม่ นี่แจกแอปแฮกเฟซ เขาก็พิมพ์ว่าแจกแอปแฮกเฟซนะครับ กดเข้าไปเลย แล้วก็กดที่นี้นะครับ วิดีโอตัวนี้เลยนะครับ กดเข้าไปอีกทีหนึ่ง แล้วมันก็จะเริ่มนะครับ และให้เรากดหยุดวิดีโอ ให้เรากดไปนะครับ นี่ กดลิงก์ตัวนี้ไปนะครับ ฝากกดติดตามให้ผมและกดแชร์ด้วยนะครับ นี่นะครับ ลิงก์นี้กดไป รอมันสักแป๊บหนึ่งนะครับ รอมัน รอมัน นี่ให้เพื่อนๆทุกคนกดนี้นะครับ กดจึ้งเลยนะครับ กดจึ้ง กดจึ้งว่าในนี้ มันจะเขียนว่าวางนะครับ วางลงไป เดี๋ยว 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 ผิด ผิด อู้ อย่างยาว ผิด ผิด ผิดนะครับ ขออนุญาตด้วย ลบเลยครับ ลบเลย ผิดอัน ผิดอัน โอ้ย อย่างยาวเหี้ย โอ้ย ผิดอัน เหี้ย โค้ด โอ้ แหลก โอ้ย เดี๋ยวผมจะขอตัดคลิปลบนี้ออกให้หมดนะครับ ทุกคนมันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ เอาวางลงไปแล้ว แล้วมันก็จะขึ้นแบบนี้ ให้เรากดไปที่นี้ ลบพวกนี้ออกให้หมด ห้ามลบเลขแม้แต่ตัวเดียวออกเลยนะครับ แล้วกดออกไป แล้วก็กดเนี่ย กดเนี่ย กดปุ่มสีเขียวเลยนะครับ แล้วกดไป อันนี้ผมก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้กันนะครับ มันกำลังดีอยู่นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ถ้าใครอยากจะทำก็เอาไปทำแกล้งเพื่อนก็ได้นะครับ นี่มันมาแล้ว ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ